แต่ก่อนคันว่า ยามมื้อแลงมานี่ถอนกล้าขึ้นกับบ้ายกับพ่อแม่นี่ ถ้าเห็นขี้ฟ้ามืดครึ้มขึ้นมาทางนี้ แสดงว่าตกรถฝน ซุมื้อนี้ครึ้มมาหลายเติบก็บ่ตกขึ้นมา อันนี้คือคือความเปลี่ยนแปลง
เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ก็จะจะส่วนมากก็จะเป็นหาหนังสือเกษตรกรอะไรพวกนี้มาอ่าน อ่านอ่านอ่านแล้วก็ถามปราชญ์ในหมู่บ้านเขาบ้าง บางทีพ่อก็บอกไม่ถูก เพราะว่า แกบอกว่า กูไม่รู้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปรับตัวยาก แกจะบอก อืม ถ้าบอกว่ามันจะตกตามที่เป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ตก เหมือนแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่แกบอกว่า อะไรนะ ถ้ามดขนไข่ฝนจะตกใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้มันขนลงไปมันไม่ตกแล้ว
เป็นข่าวจากไอ้ไอ้กรมอุตุนิยมวิทยา ที่บอกว่าฝนตกเล็กน้อยปานกลางอย่างมันก็อยู่ไกลเฮา นะครับมันจักที่ตกอยู่ไสวันต่อไป ฟ้าเหลี่ยมแม่ปุ๊บปุ๊บอยู่พุ่นมันก็บ่มาหาเฮาจังซี่นะ
หัวอาหารค่ะ ค่ะว่ายโสฝนสิตกอยู่ค่ะ แต่ว่ายโสก็มันก็ กว้างเนาะค่ะ ลางเทื่อก็ว่าเริงสิตกอยู่ก็เริงก็ตกสักจะครึ่งหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะ แบบฝนมันบ่ทั่วคือแต่กี้ คือฝนมันน้อยลงอีหลีนั่นล่ะค่ะ ตกเป็นหย่อมๆข้างบ้านนี่ฝนบ่ตกค่ะ ข้างบ้านน่ะฝนตกแรงค่ะ ขนาดบ้านเดียวกันนี่ล่ะค่ะ
เนื่องจากปัจจุบันของประเทศไทย รวมทั้ง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ การได้ข้อมูลพยากรณ์อากาศเนี่ย จะเป็นลักษณะ ข้อมูล ระดับโลกนะครับ แล้วก็ทำการย่อลงมาเป็นระดับ ทวีปอนุทวีป ต่อมานะครับ ซึ่ง การนำไปใช้ของแต่ชาวบ้านของแต่ละภาคส่วนเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่ลงมาให้ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยจะมีอยู่แล้วนะครับ เขาจะทราบลักษณะของฝนในแต่ละพื้นที่ฝนนะครับ ภาคใต้เขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง ภาคเหนือจะพูดอีกแบบหนึ่ง ดีไม่ดีภาคเดียวกันแต่ละพื้นที่ก็จะพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ในลักษณะอากาศที่มันต่างกัน เขามีภูมิปัญญาเหล่านี้สั่งสมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ นะครับ ฉะนั้น ซี ซี เค เอ็ม มีหน้าที่นำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับแปลงให้มันเป็นความรู้ นะครับทำให้มันเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์ให้เป็นความรู้สู่ท้องถิ่น สำหรับพื้นที่นำร่องนะครับ ศูนย์ภูมิอากาศชุมชนนะครับ ซึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่แรกของประเทศไทยก็ได้นะครับ ที่มีการทำกันอย่างจริงจังครับแล้วก็เป็นการร่วมมือระหว่างชาวบ้านที่มีความเข้มแข็ง กับหน่วยงานอองค์กรภาคีนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องให้ข้อมูล ที่เป็นข้อมูลทั่วไปเนี่ยหรือว่าข้อมูลพยากรณ์อากาศ ในลักษณะที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ลงมาที่พื้นที่แล้วดูนะครับแล้วรับเสียงสะท้อนกลับไป แล้วก็มาคุยกันว่าไอ้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันมันเหมาะสมได้หรือเปล่าท้องถิ่นต้องการอะไรนะครับก็จะมีการวิเคราะห์ร่วมกันว่ามันขาดส่วนไหน ต้องการส่วนไหนเพิ่มและจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรรวมทั้งรูปแบบการสื่อสารด้วยนะครับให้มันเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องจำเป็นจะต้องสร้างความตระหนักแล้วก็ความ รู้สึกที่ว่าท้องถิ่นมีส่วนร่วมกับเราด้วยโดยการให้ท้องถิ่นนี่แหละช่วยเก็บข้อมูลให้เราบางส่วน ข้อมูลของท้องถิ่นที่ส่งไปให้ส่วนกลางเนี่ย ก็จะถูกนำไปปรับลักษณะข้อมูลให้มันเหมาะสมเพื่อที่จะส่งกลับมาที่ท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่ง
อันแรกเลยคือได้รับข้อความเราก็จะเลือกเลือกคนที่เรียกว่าเป็นผู้นำสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือการเขียน การเขียนตามที่ต่างๆนะคะ ติดไว้ที่หน้าออฟฟิศนี้ แล้วก็ที่โรงอาหาร แล้วก็ที่บ้านหรือที่สหกรณ์ ที่สามเนี่ยก็คือว่า ส่งไปให้กับ คนที่เป็นดีเจชุมชนนะคะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกเรา แล้วก็มีทางโรงพยาบาล เพราะว่าเราทำงานกับร่วมกับโรงพยาบาลเรื่องตลาดเขียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้คนที่เป็นดีเจ ในโรงพยาบาลเนี่ยกระจายให้นะคะ แล้วก็ถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็ปกติชาวบ้านเขาก็จะไปตลาดเขียวทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันเสาร์เขาก็จะพูดให้ให้ให้ฟังว่าเออถ้าเกิดช่วงนี้ หนึ่งถึงเจ็ด ไม่มีฝนสมมตินะคะ ก็คือ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกผักได้ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะได้รับข้อมูลเหล่านี้จากจาก โทรทัศน์หรือวิทยุหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยตรงหรือแม่นยำมากนักอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากที่เขาได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความเนี่ย ก็คือว่าเขาก็จะได้เหมือนกับโฟกัสลงมาที่บอกว่าเออเป็นพื้นที่กุดชุมอะไรเงี้ยค่ะ ความแม่นยำมันก็จะมีมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางแผนในการผลิตนะคะ ในการผลิตข้าวหรือ วางแผนในการที่จะผลิตพืชผักสวนครัวหรือพืชหลังนาของเขาค่ะ
อย่างเรื่องฝนเนาะเอาเอาเอามึงพื้นที่สวนก่อน ถ้าถ้าเกิดว่าจะมีฝนคือเราจะมากั้นมากันฝนตรงเนี้ย แบบง่ายๆของพี่ก็คือกิ่งไม้ปักกั้นไว้ไม่ให้ฝนลงใส่เต็มที่เพราะว่า มันจะช้ำน้ำ เสร็จจากตรงนี้เสร็จก็จะหันมามองที่ทุ่งนาก็ถ้าช่วงนี้เขาบอกฝนจะลงพี่ก็จะไม่ลง ปุ๋ยลงอะไรพวกนี้พี่ก็คือจะไม่ลงนาไม่ลงไปข้างล่างแต่ว่าจะดูข้างบนเนี้ยดูปลาดูไก่
เรื่องพยากรณ์นี่ เป็นน่าเชื่อถือกว่ามานั่งเราก็ให้อีหยังลอยมาเนาะ ลอยมาเพราะว่าตอนนั้นเป็นข่าวจริงนะ เวลาพอดำดำหน้านี่ ปีนี้ ปักดำหน้านี่จะต้องสูบน้ำ บานี้คันได้ลูกข้าวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฝนสิมาเฮาก็บ่ต้องบ่บ่ต้องดำช่วงนี้เฮาก็รออาทิตย์หนึ่งสินะ อันนี้คือประโยชน์มัน ถ้าเฮาสูบน้ำไปแล้วนี่ลงทุนไปพันสองพันบาทมันก็เสียเปล่า
มันช่วยพี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่า คือพี่ทำการเกษตรตรงเนี้ยหนึ่งเพื่อหวังที่จะขายผลผลิตของพี่เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นป่าชาวบ้านเขาเขาจะไม่ให้พี่ลงลงผักพวกพวกผักพวกอะไรตอนช่วงนี้เขาบอกว่าฝนยังไม่หมด แต่ของพี่คือพี่จะดูตามพยากรณ์ที่มาในโทรศัพท์พี่ก็จะลงไว้ ถ้าของพี่ลงก่อนปุ๊บของพี่ก็จะโตก่อนได้ขายก่อนนั่นคือผลผลิตที่จะตามมา
การ รู้หรือว่าเข้าใจในในความรู้เรื่องลักษณะอากาศหรือภูมิอากาศเนี่ยเราจะมองในบริบทของการลดความเสี่ยงหรือว่าการป้องกันผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นการ การสร้างองค์ความรู้เรื่องภูมิอากาศในระดับพื้นที่ย่อยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่จะตอบสนองต่อการ ดำรงชีพหรือการดำเนินกิจกรรมของของคนในแต่ละพื้นที่